ว้ายทุกคนนี่นะเราเดินมาจากเอ่อสามกษัตริย์ที่เขาบวงสรวงละครใช่ไหม อยู่ๆก็เอ้า แถวนี้มันเขาเรียกอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ยินกิตติศัพท์ก๋วยเตี๋ยวจับก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บน้ำข้นสามกษัตริย์ มันขึ้นน่ะทุกคนมันขึ้นให้เราเราก็อ้าวก็มาสิเดินหามาจนถึงถามเขามาเรื่อยเลยว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะ เนี่ยฮะบรรยากาศร้านเราต้องมาช่วงที่คนที่ยังไม่เยอะไม่งั้นเราจะพูดไม่ได้อีกนะทุกคน อุ้ยว่าแล้วทำไมร้านถึงเป็นมงคลก็เพราะว่าเนี่ยรักเชิดชูชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่เองทุกคนทุกร้านที่เป็นแบบนี้เนี่ย จะ เจริญรุ่งเรืองทุกคนเลยทุกคนเนี่ยฮะหน้าร้าน เนี่ยฮะ เนี่ยจะมีสองฟากนะฮะ นะฮะ นี่ก็ดังมากทุกคนนะมีรูปในหลวงรอเก้ารอสิบทุกคนอู้ตายแล้วเราภูมิใจมากที่ได้มากินที่นี่ดูสิทุกคน หน้าตานะเป็นมงคลมากๆร้านนี้ทุกคน นี่ฮะ สุดยอดมากเลย นี่ฮะด้านนี้โอ้สุดยอด ทุกคนสุดยอดมาก นะฮะ มีชั้นบนด้วยนะฮะทุกคน มีชั้นบนด้วย นะฮะ นี่ฮะทุกคน ร้านเป็นมงคลมากๆทุกคนดูสิ เนี่ยฮะ เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะทุกคน เลิศมากนะฮะ ร้านนี้เลยดังไปสุดๆเลยโอ้โหเราเห็นรูปในหลวงแล้วเรายิ่งรู้สึกปลื้มกับร้านนี้มากมิน่าล่ะเราเป็นคนที่รักสถาบันไง เราก็จะแบบมักจะเจอร้านที่เราไปมาหลายๆที่ที่ท่านเอ่อที่ที่ เอ่อเขาเรียกว่าเทิดทูนนะฮะสถาบันเนี่ยจะขายดีทุกร้านเลยอย่างฮะที่อร่อยบาทเดียวที่ลำปางเคยไปใช่ไหม เย็นตาโฟป้าแตนอย่างเงี้ยเขาก็จะติดรูปแล้วก็บางร้านเนี่ยเขาจะวาดรูปในหลวง ติดทั้งร้านเลยทุกคนวาดเอาคนในบ้านเนี่ยวาดรูปในหลวงภาพเป็นภาพเหมือนนะทุกคน มาติดด้านในก็มีทุกคน นี่หาชาเย็น ขึ้นมาแล้วหอบเลยทุกคน อืม เมมจะเต็มทุกคนจากขอโทษอย่างแรง ต้องคลิปนี้เป็นคลิปสั้นอีกแล้ว เดี๋ยวต้องนั่งลบก่อน ก่อนที่อาหารจะมานั่งลบเมมก่อนนะทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ